ให้เวลาไม่ยังแต่ดี เพลงนี้ยังทุนในใจ ต่อให้ไม่ได้พบได้เจอแต่ดี เพลงนี้ยังทุนในใจ Thank you. อยากจะบอกว่าพะเยาสุดยอดมากๆขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณทุกเสียงร้องขอบคุณทุกเสียงปรบมือที่มีให้กันตั้งแต่ต้นนะครับ อยากจะบอกว่ายินดีที่ได้เจอทุกคนจริงๆนะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ ถึงแม้ว่า ต่อไปนี้จะเป็นเพลงสุดท้ายที่เราได้เจอกันแล้ว ใจเย็นนะลูกน้าก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ไอสัตว์ตอนแรกบอกพี่ตอนนี้ต้องลูกรู้น้าแล้วขอร้องแล้ว ใช้แรงเยอะเหมือนกันนะ ขอบคุณนะครับที่ขอเพลงมาแล้วก็ต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้เล่นบางเพลงให้ แต่ถ้าเกิด เรามีโอกาสได้เจอกันนะได้เจอกันอีกนะ บางเพลงที่บอกขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะเอามาเล่นให้ฟังจริงๆมีเพลงเยอะแหละแต่พยายามจะเลือก แต่ผมว่า ถ้าเกิดเราต้องจากกันนะ ผมอาจจะไม่ได้จากกันด้วยเพลงสนุกกระโดดโลดเต้นนะแต่ผมอยากเอาเพลงเพลงนี้แชร์ความรู้สึกดีๆที่เราได้เจอกันเราอาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เราอาจจะไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่ผมเชื่อว่า โอกาสดีๆวันนี้โชคดีมากๆที่ทำให้เราได้เจอกันถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมเชื่อว่าบางคนน่าจะร้องเพลงนี้ได้บางคนน่าจะรู้สึกดีกับเพลงเพลงนี้และผมเชื่อว่าถ้าคุณยังเชื่อในเรื่องพรหมลิขิตอยู่ คุณจะร้องเพลงนี้ไปกับพวกเราได้ เดี๋ยวนี้เวลาเล่นคอนเสิร์ตเพลงปิดท้ายเขาต้องทำทะเลดาวใช่ไหม จะมากไปไหมถ้าแบบจะเปิดไฟแล้วโบกไปด้วยกันเนี่ยอย่างเงี้ยได้ไหม เดี๋ยวจะขอถ่ายภาพสวยๆไปหน่อยไหนมือถือเปิดหน่อย เฮ้ยอย่าให้พี่เขินเนี่ย <laughs> ช่วยน้าหน่อยเพลงสุดท้ายแล้ว โอเคถ้าคุณเชื่อในเรื่องพรหมลิขิตอยู่เรามาร้องเพลงนี้ร่วมกันให้ดังๆครับ